สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Construct ทู สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจการทำงานในส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมนะคะค่ะเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเริ่มจากการ สร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะแล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ New ค่ะ ค่ะสำหรับ Construct ทู นี้นะคะจะมีตัวอย่างโปรเจกต์ที่มีการใช้คำสั่งไว้ให้เราแล้วนะคะสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะแต่ในที่นี้เราจะมาเริ่ม ไปพร้อมกันนะคะโดยเลือกที่ New Empty Project นะคะแล้วก็กด Open ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเรากด Open ขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาทำความรู้จักกับ New Project ค่ะซึ่ง New Project หมายถึงชื่อโปรเจกต์ของเราเองนะคะแต่ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะเราก็จะมาตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรากันนะคะ เราสามารถตั้งชื่อจากตรงนี้เลยก็ได้นะคะคือคลิกขวาแล้วก็ rename หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้นะคะคือเราก็จะตั้งชื่อว่าโปรเจกต์เกมนะคะ ค่ะ มันก็จะมาแสดงตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการตั้งชื่อในโปรแกรม Construct ทู นี้นะคะ อย่าใช้ภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อตัวละครตั้งชื่อฉากหรือว่าทั้งชื่อโปรเจกต์ค่ะให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะในส่วนของเมนูต่างๆของโปรแกรม Construct ทู นะคะก็จะประกอบไปด้วยเมนูไฟล์ว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Open Save การเซฟในที่นี้นะคะแนะนำให้เซฟแบบ Save as Single File ค่ะเพราะว่าไฟล์ทุกไฟล์นะคะไฟล์ทุกอย่างจะบีบอัดเป็นไฟล์ไฟล์เดียวกันเมื่อเรานำไปใช้ในเครื่องอื่นก็จะปลอดภัยมากกว่ากันค่ะแต่ถ้าเซฟแบบ Save as Project นะคะ มันจะ แยกเป็นโฟลเดอร์เก็บภาพเก็บไฟล์ คนละส่วนกันค่ะไฟล์อาจจะเสียหายเมื่อเรานำไปใช้ได้ค่ะจึงแนะนำให้เซฟแบบ Save as Single File ค่ะ ค่ะ นอกจากเมนูไฟล์นะคะต่อมาก็เมนู Home นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเมนูหลักต่างๆนะคะที่เรา สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Run Layout Debug Layout นะคะ การ Debug นี่สำคัญมากเลยนะคะคือจะทำให้เราเห็นการทำงานของโปรแกรมว่ามีการส่งค่าเก็บค่ายังไงบ้างนะคะ ทีนี้นะคะปุ่มนี้นะคะบางคนก็มีนะคะบางคนก็ไม่เห็นนะคะ ถ้าเราคลิกที่ปุ่ม Start Page นี้นะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเรา ปิด นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปค่ะ ถ้าเราต้องการให้มันมาก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราไม่อยากโชว์ก็ปิดไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับของบางคนนะคะ ก็อาจจะไม่เห็นแถบตรงนี้นะคะ ให้เรามาที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ เรียกว่า pin ribbon นะคะ ถ้าเราคลิกที่ตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ มันจะซ่อนแถบขึ้นไปค่ะ ถ้าเราคลิกอีกครั้งนะคะ มันก็จะโชว์แถบลงมาค่ะ ค่ะวิธีการนะคะสำหรับของใครที่ไม่โชว์ตรงนี้นะคะ ให้เรามาคลิกที่ pin ribbon ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูต่อไปนะคะ ก็คือเมนูวิวค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่สำคัญมากเลยนะคะ คือโชว์ส่วนต่างๆ รายละเอียดต่างๆของโปรเจกต์เรานะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากทราบว่า หน้าต่างไหนคืออะไรยังไงนะคะ ให้เรากากบาทออกได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ ค่ะ เราเริ่มจากช่อง ติ๊กที่ช่อง property bar ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ มันก็จะโชว์ช่องนี้ขึ้นมาก็คือคุณสมบัติของโปรเจกต์เรานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ project bar ก็คือแถบตรงนี้นะคะ หน้าตา แล้วก็ ติ๊กที่ layer bar ก็จะขึ้นมาคู่กับ project bar อย่างนี้นะคะ อยู่ข้างกัน แล้วก็ลอง ติ๊กที่ Z order bar ก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถกากบาทออกได้ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้นะคะ ค่ะ แล้วก็ติ๊กที่ Object Bar ก็จะขึ้นมา อยู่ ข้างล่าง Project Bar กับ Layer Bar อย่างนี้นะคะ Project Bar ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าอันไหนที่เราไม่ใช้นะคะ เราก็ติ๊กออกให้เป็นช่องว่างอย่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใช้ก็ติ๊ก เครื่องหมาย ถูกในช่องว่างค่ะ ค่ะสำหรับของบางคนนะคะที่ แถบตรงนี้หายไปนะคะ ติ๊กอันนี้แล้วยังไงก็ไม่มานะคะ ค่ะ ให้เรามาที่เมนูไฟล์ แล้วก็มาที่ Preference นะคะ ค่ะ จริงๆ ในส่วนของ Preference นี้นะคะ ในการใช้งาน โปรแกรม Construct ทู ครั้งแรกของเรานะคะ เราควรมาตั้งค่าที่ส่วนนี้ก่อนด้วยซ้ำไปนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าในส่วนนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ General นะคะ Start Up Show Start Page เนี่ย คือเราต้องการให้มันโชว์ตลอดไหม ถ้าเราต้องการก็เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้คือ เรา ต้องการให้มันเช็คการอัปเดตไหมนะคะ ถ้าเราต้องการเราก็ เลือก Check for Update ถ้าไม่ต้องการก็ Don't Check for Update นะคะ ในที่เราจะไม่ต้องการนะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่ Preview นะคะ ในส่วนของ Preview Construct ทู นี้นะคะ จะสามารถ Default Preview Browser ได้ดีกับ Chrome นะคะ ให้เรามาเลือกเป็น Chrome นะคะ ตรงนี้ ตรง Default Export งานเนี่ยนะคะ อันนี้คือค่าเริ่มต้นของโปรแกรมมันนะคะ ถ้าใครต้องการจะส่งออกหรือ Export งานไว้ตรงไหนนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนค่าได้ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของ Preview Server อันนี้ก็คือ localhost นะคะ นี่คือเลขของมันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่ Auto Save คือสำหรับเครื่องใครที่เสี่ยงกับการไฟดับหรือว่าเครื่องดับอย่างนี้นะคะ ก็เราสามารถเลือกว่าจะให้มันเซฟให้เรากี่นาทีตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยในที่เราจะเลือกเท่านี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของ Backup นะคะ ก็คือต้องการให้มันสร้างไฟล์สำรองไว้ให้เรากี่ไฟล์นะคะ ถ้าเราต้องการกี่ไฟล์ก็ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการก็ติ๊กออกตรงนี้นะคะ ถ้าเราสำรองไฟล์ไว้ถ้าไฟล์ต้นฉบับเราเสียหายนะคะ แล้วก็สามารถเรียกเอามาใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ ก็ให้คงค่า default ของมันไว้นะคะ ค่ะ ก็กลับมาที่เราติ๊กเครื่องมือต่างๆ แล้วมันก็ไม่ขึ้นมานะคะ ติ๊กยังไงก็ไม่เห็นนะคะ ก็ให้เรามาที่ general นะคะ แล้วก็มาที่ reset dialog ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กด yes ค่ะ แล้วโปรแกรมมันก็จะให้เราปิดโปรแกรมออกไปก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะรีเซ็ตค่าเดิมขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็กดโอเค โอเค แล้วก็ออกจากโปรแกรมค่ะ ก็กดเข้าโปรแกรม Construct ทู ขึ้นมาใหม่นะคะ แถบหน้าต่างเครื่องมือต่างๆ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเราก็ new new empty project ขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีแถบเครื่องมือเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็พิมพ์ริบบอนแถบขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็จะมีแถบเครื่องมือเหมือนเดิมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าต่าง Windows กับหน้าต่าง Layout ของเรานะคะ มีพื้นที่ว่างเหลือเยอะจัง ในที่นี้นะคะ เราไม่ได้ตั้งค่าให้ขนาดของมันเท่ากันนะคะ วิธีการนะคะก็คือกด Ctrl แช่ไว้ที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ แล้วก็คลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าขนาดของ Layout กับ Windows เล็กลงแล้วนะคะ ตรงนี้คือขนาดของ Layout ตรงนี้คือขนาดของ Windows Windows คือส่วนที่แสดงในคอมพิวเตอร์หรือมือถือของเรานะคะ ค่ะ เราจะคลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะแสดงคุณสมบัติของ Layout ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาลองตั้งค่าให้กับ Layout Size นะคะ เช่น เราจะตั้งไปที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ พิกเซลนะคะ แล้วก็ตรงในที่เราไม่ต้องใส่หน่วยนะคะ แล้วก็คอมมาเจ็ดหกแปด แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ มันก็จะได้ขนาดความสูงที่ เจ็ดหกแปด ความความกว้างที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะคะ ตรงนี้คือส่วนของ Layout นะคะ ตรงนี้คือส่วนของ Windows ก็จะเห็นว่ามันขนาดไม่เท่ากัน ถ้าเราอยากให้ขนาดของมันเท่ากันนะคะ เราก็มาที่ Project Property นะคะ กดไปที่ View แล้วก็มาที่ Windows Size ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ หนึ่งสองแปดศูนย์ คอมมาเจ็ดหกแปด กด Enter ค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าเส้นประหายไปแล้วนะคะ จริงๆมันไม่ได้หายไปไหนค่ะ แค่ขนาดของ Windows นะคะ ขยายขึ้นเท่ากับขนาดของ Layout แล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม Construct ทู สำหรับมือใหม่นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือติชมยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ